สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมดนะครับ 172 ไร่เศษส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่เหมาะสำหรับทำการเกษตรทำบ้านสวน หรือจะทำธุรกิจอื่นๆก็ได้ก็ดีเลยนะครับ เพราะที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ความยาวขนานตามถนนประมาณ 900 กว่าเมตรเลยนะครับ เกือบ 1 กิโลเมตรเลยทีเดียว อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านน้ำประปาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้ด้านหน้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ถนนเส้นนี้แยกมาจากถนนหมายเลข 2275 เป็นถนนเส้นหลักนะครับ ประมาณ 800 เมตร เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ ออกไปบนถนน 2215 เป็นถนนลาดยางเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งก็ได้เลยนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ ได้ปลูกมะขามหวานไว้ประมาณ 80% ของพื้นที่นะครับ มีมะขามหวานอยู่ 3 สายพันธุ์ มีสีทอง สีชมพู ขันตี อายุประมาณ 12 ปี ต้นสวยงามสมบูรณ์ พร้อมผลผลิตนะครับ มีพื้นที่อีก 20% จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกต้นสักทองไว้นะครับ กับกอไผ่ มีสระน้ำอีก 3 สระ ขนาดของสระประมาณ 3 งานนะครับ ลึกประมาณ 5 เมตร และมีพื้นที่ว่างเปล่าอีก ไว้สำหรับทำการเกษตร ปลูกพืชนะครับ แบบล้มลุก เช่นข้าวโพด และมันสำปะหลังเป็นต้นนะครับ ส่วนราคาขายนะครับ ไร่ละ 120,000 บาท ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้าชมพื้นที่จริงได้ทุกวันนะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้ชุมชน หมู่บ้าน วัด โรงเรียน ร้านค้า อยู่ใกล้ตลาดสด 5 กิโล สถานีตำรวจภูธร 5 กิโล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลาง 5 กิโล ร้านสะดวกซื้อเซเว่น 5 กิโลนะครับ ส่วนสนามบินเพชรบูรณ์ 9 กิโล วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว 37 กิโล อำเภอหล่มสัก 35 กิโล และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ 37 กิโล ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงใหญ่สวยๆ ราคาถูกๆแปลงนี้ ติดต่อสอบถามได้ทุกวันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ